อันนี้เคยจากไซเนี่ย
ฮะ
เคยจากไซนี่นะ
สารวัตร
สารวัตรเฮาเอง
สารวันเด้อพี่น้องนี่ เปิด
เออพี่น้องปากเซ่เฮา
เออ
ม่วนจะได้อยู่สวรรค์นี่นะ
แน่
เคยปากซี่ได้นี่นะ
มาเด้อมาเด้อ
เคยปากซี่นี่พี่น้องอันนี้
มา
มาพี่น้องมื้อนี้ก็ซุ่มแซวแมวโพงเนาะพี่น้อง
โอ้ยจัดการ
ปิ้งเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ปิ้งเป็ดเบาดอน Channel
ต่ำนะบ่จัก ซองไป
เป็ดลายเฮ้ยพี่น้องไงก็เลยปิ้งชู
มึงมองก็ต่ำๆบ่เห็นเลย
บ่าวและสาวกินนะมื้อนี้เป็นมาแต่เมืองไทย
ตอนนั้นเห็นเอาทงยางห่อไว้สองหน่วย
เป็นมาเป็นมาแต่ไทยก็เลยว่าเป็ดปิ้งสู่กันกิน
ห่อไว้
ครอบครัวแบบนี้พี่น้อง
ไฟแล้วห่อไว้
เออลูกแบบพิงไป
มากะซุ่มลุ่มกันแบบนี้แหละประเทศเฮา บ้านเฮาเนาะ
แต่ว่าแต่ว่านะบ่
ฮะ
เมื่อคืนนี่กระตูดนะเบานะสาวเบิดไปล้านไป
เบิดหลายแต่
แมวโพงนะ
กระดาษเจ็บท้องแน่เนาะ
เออขนาดว่าเจ็บท้องได้เมื่อคืน
เดี๋ยวบ่เจ็บท้องนี่ยานเบิดสองลังหมดแล้วนั่น
กินนั่นกินยาธาตุน้ำกาวไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ไอ้ยังก็ ยายาดีเจ็บท้องไปอีกสามเม็ดเต้นได้เลยบ่
ไปสบายเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ่าถ่ายเนี่ยแป๊บนึง
นี่ๆๆทางบาดนี่ทางบาด
ให้น้องลูกให้น้อง
กันแล้วญาติกันแล้ว
ญาติกันแล้ว
ยังยังมาไหมเอาไหนมา
เบ็ดข่อยเบิดเอาเจ้ากระทายที่
โอ้ยตัวนี้เลย
ถ่ายไว้บ่ตัดคลิป
ใครดอกคนย่างก็รออยู่
เอ้ย
หอยก็เด้อกระเป๋านี่เด้อ
มือปีก
อันนี้ไม่กลัว
ลูกลูกไป
ถ่ายก็ว่าเนี่ย
ก่อนมันได้
ว่าอย่างอื่นเป็นเบิดเป็นเบาลง
เว้าดิบ่รู้สิเว้าหยังเนาะ
จักสิว่ายังยังวะ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินปีกเป็ดเด้อมื้อนี้เฮาเนาะ
แม่แม่แม่
แซ่บๆนี่นะ
ไอเพชร
เออถ้วยกุ้ง
แค่เบิกปากมันกูกำไรแตกนะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
มื้อนี้มาปิ้งเป็ดพี่น้อง ซุ่มแซวกันอีกแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
แซวแมวโพง
เออ
ชีวิตวิถีชีวิตก้าวเล่าเฮา
ชาวลาวเนาะ
เออ
มาพบหน้าพบตากันไอ้น้องกะแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยซุ่มลุมกัน
ซุ่มซุ่มเจ้านี่
กะ บ่ว่าซุ่มลุมดอกสร้างสรรค์
ไม่ใช่สดโทรหาข่อยติ
บ่ได้
อันนี้ได้นี่
เออ
กล้องคือเจ้าคือมัวใช่ไหม
เฮาบ่ได้เปิดเน็ตเลยมื้อนี้
เอ็นกอดเป็นบ่
วงบุญจันทร์เอ็นคอร์ด วงมุนจันทร์เอ็นคอร์ด เอฟ ซี ตั้งให้
เอฟ ซี ตั้ง
ขอตลอด
ยกหลายจนเอ็นขอด
จนเอ็นกอด
มาพี่น้องมา
นี่
ค้างๆเลยจวดแซ่บๆ
จวดจวด
นี่
เจ๊พ่อใหญ่จวด
มาเด้อมาเด้อ
มามามาพี่น้อง
กิน
วอน
แซ่บขนาด
แม่นแม่น
คือคือคือ
สุขใจบ้านเฮาเนาะมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่งบ่ได้อะไรสิมานั่น
โอ้ย
ว่าทางใต้
เจ้าอีกไล่ผ่านอาปีอยู่
ว่าทางใต้ด้วยนะ
นะ
ว่าทางใต้ด้วย
เด้อไปเด้อพี่น้องปากเซ่เฮา
เออ
ม่วนที่ได้อยู่สวรรค์นี่นะ
แน่
เคยปากซี่ได้นี่นะ
มาเด้อมาเด้อ
เคยปากซี่นี่พี่น้องอันนี้
มาเพิ่งก็ต้อนรับครับสู่ได้
เคยยังก็สารวัตร
เออ
ต้อนรับขับสู่ตะวะเฮาซุมแซวแมวโพงนี่พี่น้อง
มาอยู่ไกลนี่คันเมียให้
มิตรภาพที่ดี
โอ้ย
คือมิตรภาพที่
มาแล้วเงินนำเมีย
เป็นพี่เป็นน้อง
กันก้อยนี่เมียให้ก็ยัง
โอ้ยขนาดขอท่านแท้ๆเขายังไอ้ขอขี่รถได้แหม
อ๋อ
เห็นว่าก็ได้
อันนี้เคยจากไซเนี่ย
ฮะ
เคยจากไซนี่นะ
สารวัตร
เรามาเท่าเอง
สารวันเด้อพี่น้องนี่ เปิดเปิดเปิดอันทานันดอนซัก
สารวัตรมันบ่สารวัตรเป็นเคยสารวัตรมาว่าเป็นหนึ่งกิโลเฮาทำอะไรก็ยังว่าไปไปไป
อยู่ลงกิโลดนเด้อยู่สวรรค์ดนแหละ
นี่เมียได้นะ
เคยพ่อใหญ่เสิร์ช
โอ้ย
ลูกเคยพ่อใหญ่เสิร์ชได้ได้ได้ถูกแขวงเลยได้นี่
ขอนอกบ่
ฮอดเมืองนอกพุ่นพี่น้องเอ้ยเขาจะใส่เข้ามาโอ้ยบ่อยากคนแบบพ่อใหญ่เสิร์ชยังได้เคยอันเมืองนอกเสยว่าซั่น
เคยเพิ่น
เห็นได้แต่ลูกพ่อใหญ่เสิร์ชงามเด้
อยากย่องอยากคล้องเลยวะ
บ่แม่นลูกอีพ่อใหญ่เสงามเลยได้ฮอดได้ได้ฮอดอันเคยเยอรมันลังหนึ่งเด้อเจ้ เรื่องแบบนี้อาจารย์
ก่อน
ฮะ
ต้นนับได้จักขวดแล้วแต่เออมาเนี่ย
เออมันเกินลังเลยได้บ่มัน
เพื่อคุดคุ้มคุดกิม
ลงไปลงไปจะไปตีกวงตุ้มมือติดมือแรก
เอา
ไปบักซีที่ว่า
โอ้ยเจ้าก็ได้
เอาลงมาในแม่มาเห็ดนี่
เออประมาณ
นี่พี่น้อง ผ่านมันมาย่อมบ่
ขาดน้อย
เขาปรุงเบิดเลย
ประมาณที่เกลือใส่น้ำอันนั้น
นี่ก็
เอาคือบ่เอาน้ำมันนะนะน้ำในเตากานะน้ำในเตากาเด้ตัวมันต้มแล้ว
เกลืออะไร
นี่บ่น้ำต้มไปบ่ใส่เกลือ
มีแต่น้ำในเตากาแล้ว
เออเอาไหม
นะเอาน้ำมันไม่ก็ได้
เอาน้ำไม่ก็ได้มั้ย
ส่วนตัวนี้คือต้มเนาะพี่น้อง ตัวนี้คือต้มจ้า โอ้
แม่แม่แม่
แซ่บบ่น้อ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
แป้งล่างมื้อนี้เป็นปอบไปมื้อนี้
มื้อนี้เป็นปอบแม่นบ่
มื้อนี้เป็นปอบจ้า
มื้อนี้เป็นปอบแม่นบ่กลับมาลาวแล้วเป็นปอบทันที
แซ่บ
แซ่บแม่นบ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเอ็มไปอ่ะ
นี่มาบเข้าให้แซ่บแซ่บแซ่บ
มามามาไอ้พ่อกิน พ่อกิน อืม เอาจัดการเอา
เข่าใส่ติ๊กเดียวบ่ล่ะ
แม่เออนี่เด้ไอ้พ่อเอาให้เดี๋ยวนี้พี่น้อง
กินไปนำผักไปนำมาแล้วแซ่บเนาะ
พี่น้องอีแพตตี้เนาะอีแพตตี้เมื่อล่ะ
แม่นหาไม่ใหญ่แล้วแพตติ
อ่ะเมื่อไรติ
ผู้ปิ้งก็ปิ้งผู้
เมื่อแต่ไหน
ผู้พริกก็พริกผู้ซับก็ซับผู้กินก็กิน
เผ็ดกินได้เหือเผ็ดกินได้
ว่าว่ามันหยาบหั่น
มากินเบาปะ
อันนี้
อยู่เล่าเอาแต่ไก่เถ่าให้คนกินบ่เถ่าธรรมดาเด้ ปูยาไก่เราอ่ะ โอป้าไก่เราอ่ะ
โอป้า โอป้า โอป้าเลย อันนี้ลุงเป็ดแล้วแล้วตัวนี้
โอ้ย เปิดไปกิน วาซาบิเด้
ตำจอกตำจอกตำจอกพี่น้อง
เด้อปิ้งเป็ดแซ่
เรามาขาดให้
เบิดแล้ว
แป้งไหแป้งห่ออีกเราหงุดหงิดเรา
เอาโลด
เบียร์ลาวพี่น้อง เบียร์คนจริงใจ
โอ้หมดนี่ได้นี่ค่ะ
จริงใจอีหลีอยู่บ่
บ่มีเด้อว่ากินเท่าไรแล้วนอกใจเมีย
เออบ่มีแล้วบ่
เฮ้ยเอาไปก็ได้เอาเอาเอาไปเอาไปไหม
เอาไว้ไว้เอา
เบียร์คนจริงใจกินเท่าไรเมาทุกที่
โอ้ โอ้คำเดียวกันนั่นเลยบ่
มื้อไหน
บ่ได้นอนเลยห้องน่ะ
มื้อไหนว่าพิษคำขวัญขังเมียไว้อยู่ห้อง นอนนอกห้อง
เด้
สมทดีเพิ่นแน่ เด็ดบ่ ขังเพิ่นไว้อยู่ห้องนอนนอกห้องสบายใจ
ขังขังเมียหรือเมียขัง
ขังเมียขังเมียไว้อยู่ห้องเพิ่นว่าเพิ่นเก่งนอนนอกห้องเนี้ย
โอ้ ท่านนี่เนาะ
ตื่นมาเช้ามาอยู่เฮือนครัวผม ตื่นเมียคือตีนนี่ เฮาคือเกือบ เมียเหยียบ เมียเหยียบ เมาแล้ว
เมื่อนิ้วจึกอ่อนน้อมมามื้อ
โอ้ย บ่แม่นบ่แม่นเอาอีหลี เอาว่าวมื้อน่ะว่าวคำความผิดมื้อน่ะแม่
ยัง
คือไปกินข้าวล้างมือ
ห้องน้ำ
เอาว่าคำความผิดมื้อน่ะขังเมียไว้อยู่ห้องจ้ะ เจ้าว่าเป็นว่าเอานอนนอนน้อง เอ้าเมื่อนั้นนะกินเบียร์ไปกินเบียร์มา
เอาตามความจริงเนาะ
กินเบียร์ไปกินเบียร์มา
ไผข้างไผ
ฮะ
เอาตามความจริงไผไผข้างไผ
ขังเมียไว้นอกขังเมียไว้ในห้อง
แม่เมียข้างไว้นอกว่ะ
เออแล้วเมื่อนั้นเนาะเมื่อนั้นว่าความว่าความคนพีชเมื่อนั้นจับเบียร์ลาวไว้จับมาไปเลย เนี่ยนี่แหละเมื่อกินกับอาจารย์นะเบียร์ลาวเบียร์คนจริงใจว่ะ กินเข้าไปแล้วนอกใจเมียทุกที่อาจารย์ เจอเมีย เมีย
เป็นไรมึงเก่งกูวะ ขังแม่งเลย
เมียมึงขึ้นมาว่ะโอ้ยกลับไปฮอดก็ขังเมียไว้
อ่าพอจำได้ว่าเมียว่ะคนเฮานี่ มันบักมักเว้าความจริง <laughs> ตอนมันเมาสัตว์จำและคนเมาตอนเมานี่ มันคือความจริง
แม่นจริงๆยังไม่ได้เมาจำนะไอ้กินซองกระป๋อง
ห้ามหมด
ห้ามเบิด กันเป็นห้ามนี่ดำนี่ยากนะ
มันต้อง มีเลือดสิบสิบจนนึงโห้ยเกลือ
ทอด
เออเด็กเป็น
ห้ามเนี่ยเหรอ โอ้โอ้ยพอดี
เออเขาบ่กินจุกจิก
เอาง่ายๆว่ากินข้าวจานเดียวแล้วก็แล้ว อีหลี อีหลีอ่ะ
กินแล้วกินต้องให้กินเบิด
กินกินเบิดไอ้กินข้าวจานเดียวฮะคือกินให้เบิด
พี่นาพี่นาอีกสี่ปีว่าท่านเน้นว่ากะ
ภาพมาเขามาพอกัน
หอมเนี่ยลูกหอมเนี่ย อ้าอีหลาคือหอมหอม
ว่าโดนแท้
อีหลาคือหอมแท้
จะไม่ได้แย่มาด่า
มากันเลยพ่อกันที่นี่คือเก่าเฮา
คือเก่าแหละ
พ่อสิไปไสเนาะ
เออ คะแนนว่าตราบได้ยังเป็นเคยดงกิโลกับพ่อกันอยู่นี่ อัน
สิไปมีเมียใหม่บ่
โดยโดย
พ่อกัน
อืมอืมอืม
หาบ่ได้แล้วบัด ว่าบ่ได้เลยบ่ อนาคตเป็นบ่